คืนนี้ ดวงดาวเรียงตัว
เรื่องที่เธอพูดอะ อาจจะเป็นเรื่องจริงนะ ฉันไปหาข้อมูลมา แต่ว่าที่ฉันไม่เข้าใจอะ คือกลุ่มดาวที่หายไปมันเกี่ยวข้องอะไรกับทาน
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ แต่มีคำทำนายบอกว่า คนแบกงู จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ใน 2,000 ปี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทานนะ
ต้นกำเนิดชาติภพ ของคน ที่เกี่ยวพันกับงูยังไงล่ะ คุณรู้จักทานดีมากพอแค่ไหนหรอ ถ้าวันหนึ่ง ทานไม่ใช่มนุษย์
คุณจะบอกว่าทานไม่ใช่มนุษย์ หรอ
ถึงเวลาแล้วสินะ
เรื่องอะไรเหรอครับนาย
ถ้าคำทำนายเป็นจริง ฉันคงต้องฆ่าเด็กคนนั้นทิ้งซะ
เมื่อหลายศตวรรษที่ผ่านมา มีหมอคนหนึ่งจับงูตัวหนึ่งได้ งูตัวนั้นกินผลไม้วิเศษ ผลไม้วิเศษนั้นทำให้งูตัวนั้นเป็นอมตะ พอท่านเทพซุดรู้ ท่านก็กลัวความลับเนี่ยจะหลุดไป และท่านก็อยากให้โลกมนุษย์กับโลกเทพสมดุลกัน ท่านก็เลยเลือกที่จะฆ่าหมอ แล้วก็เอาดวงวิญญาณของหมอเนี่ย ขึ้นไปอยู่เป็นดาว ที่เรารู้กันว่า ดาวคนแบกงู หรือว่าเรียกอีกอย่าง ก็คือราศีภุชงค์
และคนที่เกิดในราศีนี้ ก็คือทาน ราศีภุชงค์ ผู้ที่เกิดในราศีงูใหญ่
ตำนานบ้าบอเลย เดี๋ยวฉันจะจัดการแกเอง ไอ้ทาน